ขอเข้ามากราบลาขอเชิญเอาเก้าอี้ไว้ตัวหนึ่งครับ ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมครั้งที่สองก็ธัมมังสัสสะเกสา นาคายติ ครั้งที่สามก็ไปขอเชิญครับ
ใช่บทที่ไทย แม่ลูกอยู่ในบ้านแม่กันลำบาก ถึงยากก็มา แม่ก็ต้องรอคนดี กลัวดินโลกา หา แกไม่มี แม่เรา ผู้ดี โลกก็มีแม่เพียงผู้เดียว แม่ แม่ก็แม่ยอมโทษ แกรักลูกแกทุกคน แม่ยอมทนเพราะตัวไม่เกี่ยว คนเดียวเท่านี้ เรามีแม่เราผู้เดียว ให้เรา จะเลี้ยงแม่ผู้เดียวแม่ของผู้ใด แม่ แม่ก็แม่ยอมโทษ แกรักลูกแกทุกคน แม่ยอมทนเพราะตัวไม่เกี่ยว คนเดียวเท่านี้ เรามีแม่เราผู้เดียว ให้เรา จะเลี้ยงแม่ผู้เดียว แม่ของผู้ใด
หนึ่ง สอง สาม โอเค
เวลาที่ผ่านไป
เชิญ ขอเชิญ ทุกท่านคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับเดี๋ยวถือไปก่อนนะครับ ครับขอเชิญเลยครับขอเชิญ จะได้ โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสะสงคงคาครอบครัว ลาดเมืองนะครับ ไปได้ไหมจะได้เข้าได้สองทางทั้งซ้ายทั้งขวาจะได้ทำเวลาหน่อยนะครับ ขอขันวานใน มีไหมมีขันเหลือไหม ขันทองนะ
เทขันทองออกไอ้น้ำอะไรนะออก เดี๋ยวเรามีขันเล็กขันน้อยก็ไม่เป็นไรเชิญครับขอเชิญเข้าได้นะทั้งซ้ายทั้งขวานะครับจะได้ไวเราก็จะได้ ขัดสีชวีวันด้วยสบู่หอมๆเสร็จเรียบร้อยเราจะได้ลงขมิ้นดินสอพองนะครับ ครับระหว่าง พระคุณท่าน เทศสอนว่าผมต้องทำครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวขมิ้นกันกำลังได้ครับ ทุกท่านประนมมือน้อมนมัสการ ระลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอ พูดด้วย
จ้านางรำคนสวยจ้า บ้านไหน พอมีเงินดีต้องรีบทองใหญ่ หนึ่งหน้าบ้านไหนปล่อยให้เงาเฝ้า รอ เราว่าเวลาไม่ว่างแต่เรื่องตุ้งตังไม่พอจะห่อของขวัญ เอาสัญญาว่าจะมาแต่ว่า อยู่ด้วยช่วยกันพูดมาพร้าวว่ามีเศษที่มาบวยมาแรง คืนเคยเรียกร้อง สนอสิ่งของก็ต้องแรงต่างเพศ เจอหน้ามนเสียงซอคู่เสียงกลองทูนอย่าคงมีมนบอกคือ
วันงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกัน ในงานมาเลี้ยวเกี่ยวข้องก็ผูกใจน้องเป็นโบรักสีลูกหัวใจก็ตามหัวใจคู่ต้องตามคู่คือท้องฟ้ากระท่อมในเราว่ารักหมดน้องหมดต้องท่านหลอกลวงให้เกลียงเสียงว่าก็จะจำ
ตัวน้องนี้ก็นักแน่บอกว่าแม่ฮักจนหมดสิ้นตัวน้องนี้ก็นักแน่บอกว่าแม่ฮักจนหมดสิ้นหัวภาษาน้ำไม่บ่เป็นหัวพ่อแม่น้ำไม่บ่เป็นแต่สอนเรื่องเล่นละเพ เอาไปต่อสอนกัน
เจอหน้ามนเสียงซอคู่เสียงกลองทูนอย่าคงมีมนบอกคือ
วันงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกัน ในงานมาเลี้ยวเกี่ยวข้องก็ผูกใจน้องเป็นโบรักสีลูกหัวใจก็ตามหัวใจคู่ต้องตามคู่คือท้องฟ้ากระท่อมในเราว่ารักหมดน้องหมดต้องท่านหลอกลวงให้เกลียงเสียงว่าก็จะจำ
ตัวน้องนี้ก็นักแน่บอกว่าแม่ฮักจนหมดสิ้นตัวน้องนี้ก็นักแน่บอกว่าแม่ฮักจนหมดสิ้นหัวภาษาน้ำไม่บ่เป็นหัวพ่อแม่น้ำไม่บ่เป็นแต่สอนเรื่องเล่นละเพ เอาไปต่อสอนกัน
เจอหน้ามนเสียงซอคู่เสียงกลองทูนอย่าคงมีมนบอกคือ
วันงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกัน ในงานมาเลี้ยวเกี่ยวข้องก็ผูกใจน้องเป็นโบรักสีลูกหัวใจก็ตามหัวใจคู่ต้องตามคู่คือท้องฟ้ากระท่อมในเราว่ารักหมดน้องหมดต้องท่านหลอกลวงให้เกลียงเสียงว่าก็จะจำ
ตัวน้องนี้ก็นักแน่บอกว่าแม่ฮักจนหมดสิ้นตัวน้องนี้ก็นักแน่บอกว่าแม่ฮักจนหมดสิ้นหัวภาษาน้ำไม่บ่เป็นหัวพ่อแม่น้ำไม่บ่เป็นแต่สอนเรื่องเล่นละเพ เอาไปต่อสอนกัน
เจอหน้ามนเสียงซอคู่เสียงกลองทูนอย่าคงมีมนบอกคือ
วันงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกัน ในงานมาเลี้ยวเกี่ยวข้องก็ผูกใจน้องเป็นโบรักสีลูกหัวใจก็ตามหัวใจคู่ต้องตามคู่คือท้องฟ้ากระท่อมในเราว่ารักหมดน้องหมดต้องท่านหลอกลวงให้เกลียงเสียงว่าก็จะจำ
ตัวน้องนี้ก็นักแน่บอกว่าแม่ฮักจนหมดสิ้นตัวน้องนี้ก็นักแน่บอกว่าแม่ฮักจนหมดสิ้นหัวภาษาน้ำไม่บ่เป็นหัวพ่อแม่น้ำไม่บ่เป็นแต่สอนเรื่องเล่นละเพ เอาไปต่อสอนกันเต็งเขาปอตกปืนบอกเต็งเต็งเต็งไม่เทฮักคอฮักคอ
เจอหน้ามนเสียงซอคู่เสียงกลองทูนอย่าคงมีมนต์บอกคือ ถึงกันตลอดเวลา เสือกับสิงโตยอมอ่อนตกลงมา จะให้ดีเธอยอมอ่อนตกลงมา อีกบ้างสักเพลงหนึ่งมา จ้าจ้า คนสวยต้องเต้นสามชาติสวยๆนะครับ
เสียใจฉันหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไม่จนหมดชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นเพราะฉันก็ให้หัวใจฉันมีคน
ฉันหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจน มาเยอะแล้วเธอสวยเท่งคนดังก็มาเยอะแล้วเธอเป็นโลกนะเพลงก็มาเยอะแล้วเขาไม่เขาไม่เขาไม่เล็ก
คนสวยต้องเต้นสามชาติสวยๆนะครับ อยู่ๆก็มาหวานใจ เอาอกเอาใจกับฉัน มาหวานมาอ้อนอย่างนั้นฉันรู้ว่ามันยังไง รู้นะฉันรู้นะว่าเธอคิดอะไรอยู่ แววตามีเล่ห์ในหัวใจคิดอะไรอยู่ขอเสียงสุดสวยหน่อยนะ
ไว้อยู่หน้ารถแห่วันนี้ให้สวยทุกคนนะจ๊ะ
อาชาชา อยู่ลิ้นไก่ ต้องการอะไรหรือเปล่า ถ้าเป็นมายิงมุกเก่าฉันว่า
นางรำคนไหนเดินไม่ครบรอบรีบเดินให้ครบรอบเลยเพราะจะรอหน้าโบสถ์แล้วตอนนี้
ขา
เดินขาคู่ มัวแต่ลำมัวแต่ลำ
โอ้ย
เลก็ไปแล้วข้าวไม่เบาข้าวไม่เล็กก็ไปอยู่ในสมาธิฮอนนะ มัวแต่ลำมัวแต่ลำ
โอ้ย
เอ้ย เมื่อเสียงแตกเป็นสองฝ่าย พอนาคทยอย
เดี๋ยวฮะขออนุญาตครับผม ท่าน
แล้วไอ้โปรยทานอยู่ไหนหมดอ่ะเดี๋ยวให้หน้าโปรยก่อนเนาะ
เอาไว้ไหนคะ เก็บไว้ไหนคะ